เสียใจเลยตัวนี้
ไปไปตรงเดิมที่เรา
เออไปนี่แหละ
ตอนนี้คือได้ขึ้นคนเดียววะ ขึ้นเนื้อคู่ไม่ได้
มันอยู่ไหนวะ
<laughs>
เออ ออกใจ ลองลองมานี่ดิ
อ๋ออยู่ตรงนี้ หรือเปล่า
นู่นข้างบนนู่น
แล้วมันก็จะหลุดหรือเปล่า
ไม่หลุดไม่หลุด
อ๋อมันลงมาแล้ว กี่มาสอนกูดิ
มันโดดโคตรไกลเลย
แน่ ขึ้นง่ายเนี่ยวะ แม่งด่านเดดล็อกมันไปเฉยนะงั้นกู เซียนวักละ เห็นแต่หัว โอ้ย
กูตกกูตกอี บักได้ปะ
แน่มันมันจะติดไอ้กี้แต่มันแตก
ใช่ ได้เลยเท่าไหร่ เอา
ห้ามเดิน โดดมา กูก็ไม่กูก็ไม่เดินนะ พี่ก็นั่งโดดดิเวลาโดดไม่ขึ้นนะ นั่งโดด
กูไม่ขึ้นแม่งอะ ว้ายยากลำบากกูจะบักที่เห็นเนี่ย จอย วักยากวัก